ช่วงเทศกาลนะคะก็จะมีเมนูมาแจกกันนะคะ วันนี้เราจะทำเมนู Hokkaido Cheesecake กันค่ะ วานิลานะคะวิปปิ้งครีมค่ะ แนะนำวัตถุดิบดีกว่านะคะ ก็จะมีตัวชีสเองเป็นครีมชีสนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลเบเกอรี่ แล้วก็จะมีนี่นะคะ เกลือนะคะ เป็นเกลือป่น แล้วก็ไข่นะคะ เป็นไข่ไก่นะคะ 4 ฟอง จะมีแป้งข้าวโพดนะคะ อันนี้ต้องร่อนก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อแป้งเขาไม่เกาะกันเป็นก้อน อันนี้ร่อนให้เรียบร้อยเลย น้ำมะนาวค่ะ วานิลานะคะ เป็นสกัดเข้มข้นนะคะ แล้วก็จะมีวิปปิ้งครีมนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะไม่ต้องกังวลนะคะ เนื่องจากว่าวัตถุดิบก็น้อย และวิธีการทำก็ไม่ได้ยาก ดังนั้นเนี่ยมือใหม่ก็ทำได้ค่ะ วันนี้เราใช้หัวแบบนี้นะคะสำหรับการตีครีมชีสใส่ลงไปเลยค่ะ ครีมชีสนะคะ ซื้อมาจะเป็นก้อนใหญ่ๆแนะนำให้มาหั่นเป็น สี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้ก็จะทำให้ตีง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้เวลา น้อยลงนะคะ อ่ะ ตีด้วย speed นะคะ ความเร็วค่อนข้างจะเป็นแบบสูงเลย เทน้ำตาลนะคะ ช่วงเวลานี้เนี่ยเราจะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยแค่เพียง 5 นาทีกับ speed ที่สูงนะคะ เกลือนะคะใส่ลงไปเลย ตามด้วยแป้งข้าวโพดนะคะที่เราร่อนแล้ว ก็ ลด speed นะคะมาเป็นระดับกลางค่ะคราวนี้เราก็จะตอกไข่ ทั้งหมด 4 ฟองนะคะ ไข่นี่ก็ใส่ทีละฟอง ตามด้วยนะคะ น้ำมะนาวนะคะ วานิลานะคะวิปปิ้งครีมค่ะ ค่อยๆเท แล้วก็เพิ่ม speed นะคะ 2 นาที แบบสูงเลย เพื่อให้วิปปิ้งครีมเนี่ยเขามีความเนียนแล้วก็ฟูขึ้น ระหว่างนี้นะคะ ไปเปิดไฟในเตาอบรอเลย 200 องศาเซลเซียสนะคะ ไป warm up เลย หลังจากนั้นก็ลด speed ลงมาเป็นแบบเบาสุดนะคะ อีกประมาณ 2 นาทีเพื่อที่จะไล่ฟองอากาศเนี่ยให้หมดนะคะ จากนั้นเนี่ยต้องรออีกแป๊บหนึ่งค่ะ เนื้อเนียนได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เนื้อจะออกมาเนียนแบบนี้นะคะ ชีสเค้กเนี่ยถ้าจะให้สวยแล้วก็น่ารับทานเนี่ยต้องไม่มีฟองอากาศนะคะ เราก็จะต้องมาทำการตะล่อมตะล่อมเบาๆ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็เทเข้าไปใส่ในแม่พิมพ์เลย แม่พิมพ์นุ้ยก็จะใช้แม่พิมพ์ประมาณ 2 ปอนด์นะคะวันนี้ แล้วเราก็ใช้กระดาษรองเป็นกระดาษไข ที่สำหรับเข้าเตาอบได้มาตัดเป็นรอบๆ แล้วก็พับรอบของแม่พิมพ์อย่างนี้ค่ะ และสังเกตใกล้ๆนะคะตรงนี้เนี่ยมันจะมีฟองอากาศสำหรับคนที่ทำ เค้กเนี่ยจะเกลียดมากเลยเพราะมันจะทำให้หน้าขนมเราไม่สวยดังนั้นเราก็ต้องทำการเคาะเขาเบาๆอย่างนี้นะคะ แล้วสมมติว่าเขายังอยู่เราก็ต้องใช้ไม้น้ำแหลมเนี่ย มาเอาฟองอากาศตรงนี้จุ่มออกให้หมดเลย แนะนำให้ทำตอนแรกก็กวนๆอย่างนี้ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยปราณีตหน่อยนะคะแล้วก็ใช้เวลานิดนึงก็คืออย่าให้ตรงบริเวณผิวหน้าเนี่ยเขามีฟองอากาศเด็ดขาดเลยหรือว่าให้มีน้อยที่สุดก็ได้นะคะ ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเรานำเข้าเตาอบนะคะใช้ไฟ 200 องศาเซลเซียสอบประมาณ 40 นาทีหลังจากนั้นเนี่ยจะลดอุณหภูมิไฟเป็น 180 อบอีกทีหนึ่งประมาณ 15 นาทีค่ะเป็นอันเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะคะสวยงามเลยล่ะแล้วก็ตกแต่งด้วยใบโรสแมรี่นะคะหรือจะเป็นบลูเบอรี่หรือสตรอเบอรี่ก็ได้รสชาติของชีสเค้กก้อนนี้นะคะก็จะนุ่มแล้วก็เปรี้ยวอมหวานนิดๆนะคะแต่ไม่ถึงกับเปรี้ยวแล้วก็หวานมากรับรองได้เลยค่ะว่ารสชาติละมุนแน่นอนที่สำคัญเนี่ยละลายในปากเลยล่ะเมื่อตัวเค้กเนี่ยก็คลายความร้อนแล้วก็เรามาเช็คนะคะว่าเขามีไอน้ำเกาะอยู่ตรงบริเวณกระดาษหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยก็ใช้ทิชชู่ซับออกให้แห้งสนิทนะแล้วก็จะได้ชีสเค้กที่สวยงามอย่างนี้เลยสามารถนำไปเป็นของขวัญวันเกิดหรือว่าของขวัญวันปีใหม่วันคริสต์มาสได้เลยนะคะด้วยการหาแพ็กเกจสวยๆแล้วเราก็จัดอย่างนี้ได้เลยค่ะ รับรองได้เลยว่า ผู้ที่ได้รับเนี่ยจะต้องถูกใจและดีใจมากๆเลยล่ะ ส่วนรสชาติของชีสเค้กฮอกไกโด ชิ้นนี้นะคะก็จะมีรสชาติที่ละมุนลิ้นนะคะแล้วก็ละลายในปากเลยล่ะ